เมนูดีอร่อยวันนี้ เราขอนำเสนอ เมนูฮ่องเต้ก้านขาวเห็ดเป๋าฮื้อน้ำแดงค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ ขั้นแรกมาเตรียมผักกาดฮ่องเต้ก้านขาวกันก่อนค่ะ เริ่มจากหั่นครึ่ง ล้างให้สะอาด จากนั้นต้มน้ำให้เดือดใส่น้ำมันลงไป นำผักกาดฮ่องเต้ก้านขาวลงไปลวกประมาณ 30 วินาทีค่ะ จากนั้นตักออกมาพักไว้ แล้วมาทำน้ำราดกันค่ะ หั่นเห็ดเป๋าฮื้อเป็นเส้นๆ จากนั้นนำไปต้มประมาณ 1 นาทีแล้วตักขึ้นพักไว้ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ตามด้วยกระเทียม ขิงสับ และพริกซอย ผัดจนหอมใส่เห็ดที่เราต้มไว้ลงไป คนให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา ผงปรุงรส น้ำตาล คนให้เข้ากัน แล้วเติมน้ำแป้งมันลงไป ผัดให้เข้ากันอีกรอบ จากนั้นนำไปราดบนผักกาดฮ่องเต้ก้านขาว เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ